เอาล่ะ อันนี้ไม่ควรเละ แต่คราวที่แล้วเละ เราช่างมันละ เราปลงละ ไปปฏิกิริยาถัดไป ปฏิกิริยาถัดไปเป็น nucleophilic addition ของพวก สารประกอบที่เป็น acid derivatives นะฮะ ก็เป็น ester amide carboxylic อะไรอย่างนี้ ก็เอา nucleophile ชนได้ ขอให้เป็นประจุลบอ่ะมันก็ไปชน ถ้ามี leaving group คือถ้ามันเป็น R สองข้างหรือเป็นไฮโดรเจน เป็นคาร์บอนเนี่ย บอนด์ไม่หลุด เราก็จะได้เป็นพวกแอลกอฮอล์ออกมานะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติเรามี leaving group ด้วย nucleophile เวลามันชน leaving group มันจะหลุดไปก่อน แล้ว nucleophile จะชนอีกทีหนึ่งตอนนั้นมันจะเข้าได้สองข้างนะครับ nucleophile ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็น Grignard reagent นี้ก็ได้นะครับ มันก็จะสามารถเข้าได้สองข้าง อย่างเช่นปฏิกิริยานี้ข้างล่าง ปึ๊บ นะครับ คราวนี้ Grignard reagent เนี่ยเวลาจะใช้เนี่ยมันต้องระวังนิดหนึ่งก็คือถ้าเรามี functional group ที่เป็น carboxylic acid หรือเป็นแอลกอฮอล์อยู่เนี่ย Grignard reagent มันจะพัง เพราะมันเป็นเบสแก่นะมันจะไปดึงไฮโดรเจน ออกมาจากคาร์บอกซิลิกมาจากน้ำหรือมาจากแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับแล้วจะได้อัลเคนแทน ก็ต้องระวังแค่นั้นแหละ แต่นอกนั้นไม่มีอะไรไปยั้งง่ายๆนะครับ เอา R group ไปชน leaving group หลุด นะครับ แล้วหลังจากนั้น R group ชนอีกทีหนึ่งเราก็จะได้เป็น tertiary alcohol ขึ้นมานะครับอ่ะละจดอันนี้ไปก่อน เชิญ เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกด้วย